บริษัทลิลลี่เป็นยังไงบ้างน่าสนใจไหมนะครับ ใครที่ลงทุนอยู่เนี่ยนะครับ มันจะมีโอกาสเติบโตไปได้อีกขนาดไหนนะครับ อาจจะตั้งคำถามอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะพูดทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันใช่ไหมนะครับ บริษัทลิลลี่นะครับ ข้อแรกเนี่ยคือประกาศไตรมาสล่าสุดนะครับ ก็มีรายได้ที่มันเติบโตกำไรเติบโตนะครับ แล้วก็ประมาณ 25%แบบทบต้นต่อปีนะครับ เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะดี แล้วก็กระแสเงินสดในมือเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับพอกระแสเงินสดในมือมันเยอะเนี่ย ราคาหุ้นก็เลยไม่ร่วงนะครับ ราคาหุ้นก็ยังขึ้นต่อเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็แข็งอยู่แถวอยู่ประมาณ 1,000 เหรียญนะครับ อ่ะ โอเค แป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ กลัวหมานะครับ หมาอยู่ข้างๆนะครับ งั้นไปก่อน โอเค ข้อต่อมานะครับ ข้อที่2เนี่ยนะครับ ก็คือว่าบริษัทลิลลี่เนี่ยนะครับ มีความเจ๋งอย่างหนึ่งนะครับ คือว่าตอนนี้ไปจับมือกับ NVIDIA นะครับ เพราะว่าอยากจะ ทำผลิตยาด้วย AI นะครับ ก็ลงทุนใน GPU แล้วก็ในการ AI ประมวลผลนะครับ ที่จะได้ผลิตยาใหม่ๆได้ดีขึ้นเร็วขึ้น โดยปกติเนี่ยจะต้องไป partner กับบริษัทเทมนะครับ เพื่อที่จะไปใช้ข้อมูลต่างๆ แล้วก็จ่ายเงินให้กับบริษัทเทมเพื่อได้ Data ข้อมูล ศูนย์ข้อมูลของเทมเนาะ Tempus AI แต่ตอนเนี้ย <laughs> ประกาศมาแล้วครับว่าเขาจะทำเองนะครับ มันก็เลยทำให้หุ้นเทมเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็เลยซึมอยู่แถวตรงนั้นแหละนะครับ ใครติดดอยเทมอยู่บ้าง โอเค ต่อไปข้อที่3เนี่ยนะครับ คือว่าผู้บริหารน่าจะเป็น CFO ไหมน่าจะ CFO นะ เขาบอกว่าตอนเนี้ย R&D เนี่ยในการวิจัยยานะครับ ทั้งหมดมีประมาณ 36 ตัวนะครับ ที่จะเข้าสู่เฟส 3 นะครับ คือการวิจัยยามันจะมีทั้งหมด 4 เฟสนะครับ ตั้งแต่วิจัยขั้นแรกขั้น 2 และขั้น 3 ถ้าเฟส 3 สำเร็จนะครับ ก็จะเข้าสู่เฟส 4 แล้วก็ได้รับใบอนุญาตนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย 36 ตัวเลยนะ เข้าสู่เฟส 3 แล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดจะเกิดอะไรขึ้น ขอแค่ 10 ตัวก็พอนะครับ ที่ได้รับใบอนุญาตเนี่ย บริษัทลิลลี่ก็ไปได้อีกไกลเลย ถูกต้องไหม ก็บริษัทลิลลี่ปกติทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าผลิตยาแบบ มันไม่ได้อวยนะ แต่แบบน่าจะครอบจักรวาลได้เลยนะครับ ก็หลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโมเลกุลทั้งหมด 11 อย่าง 12 อย่าง ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ แล้วสุดท้ายข้อที่ 4 เนี่ย เรื่องของยา GLP-1 ทุกคนอาจจะหลงไปลงทุนเกี่ยวกับหุ้นนูโวนะครับ ผมไม่ได้ว่านะ ผมขอโทษจริงๆนะครับ บางคนลงทุนหุ้นนูโวเพราะว่าได้ผลิตยาเม็ดนะครับ ก่อนลิลลี่อีกนะครับ หุ้นก็เลยขึ้นนะครับ แล้วทุกคนก็ไปลงทุนกันเนาะ อะไรต่างๆนะครับ แต่ GLP-1 นะครับของลิลลี่เนี่ยจะออกขายแล้วนะครับ จะออกจำหน่ายแล้วในไตรมาส 2 ปี 2026 นี้ แล้วถ้าเกิดไตรมาส 2 2026 นะครับ ได้ลงขายขึ้นมาจริงๆนะครับ คุณพี่คิดดูนะครับว่าบริษัทลิลลี่จะมีรายได้เติบโตไปได้อีกมากมายมหาศาลขนาดไหน เพราะลิลลี่เนี่ยไปจับมือทั้ง Walmart Costco ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็จับมือกับ AWS ไม่ใช่ AWS ผู้ผิด Amazon จับมือกับ Amazon ค้าปลีกที่เกี่ยวกับยานะครับ นั่นแหละครับ จับมือกันหลายๆอย่าง มีช่องทางการจำหน่ายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ฝากไว้ทั้งหมด 4 ข้อนะครับ ใครลงทุนในบริษัทลิลลี่อยู่นะครับ ก็ ชั่งใจดูนะครับว่าเราจะไปได้ไกลอีกขนาดไหนนะครับก็จะประมาณนี้นะส่วนใครที่ยังไม่มีของก็อาจจะต้องรอช้อนตามแนวรับ ก็แนวรับไหนก็ว่าไปนะครับแล้วสุดท้ายนะครับผมอยากจะบอกไว้ฟังหูไว้หูอย่าเชื่อผมทั้งหมดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับควรพิจารณาด้วยตัวเองเนาะอย่าเชื่อกันนะครับ Try to be better ทุกคนขอให้หมดตัวนะสวัสดีครับ